สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ ทักทายกันบ่ว่าจะเป็นไผอยู่ไสทักทายกัน เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะมื้อนี้ตั้งแต่พ่อเอกลงคลิปแรก เพิ่นว่าพาอีหล่าอุ๋งอิ๋งเดินทางจากศรีสะเกษไปพู้นแล้ว โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง อาณาจักรพ่อโจอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงพุ่นละมื้อนี้เพิ่นมีปฐมนิเทศเนาะพี่น้องเนาะสาวน้ำยืนเชื่อว่าพี่น้องติดตามเบิ่งคลิปต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้มาเว้าที่หลังเขาดอกพี่น้อง ถือว่าเก็บตกมาฝากกัน <laughs> เก็บตกมาฝากกันว่าซั่นเออแล้วก็สะออนลูกสาวไปนำกันซะแล้วพี่น้องสะออนลูกสาวมื้อนี้เพิ่นปฐมนิเทศสองวงแม่นบ่คะอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮ็ดหยัง นอกจากสร้างความสนุกสนานม่วนซื่นอ่าบรรยากาศนี่เต็มไปด้วยความสดชื่น เมื่ออุ๋งอิ๋งปรากฏตัวว่าซั่นเนาะมื้อนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งจัดน้ำจัดลูกชิ้นพี่น้องคะมาเลี้ยงทั้งสองวง เต็มที่ไปเลยว่าซั่นเนาะน้ำจิตน้ำใจอีหล่าอุ๋งอิ๋งเบิ่งเอาติล่ะพี่น้องน้ำใจที่แสนงามพี่น้องคะอ่าเอื้อเฟื้อแบ่งปันเมื่อมั่งมี เอื้อเฟื้อแบ่งปัน ยิ่งให้ยิ่งได้พี่น้อง เห็นบ่อีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่เคยที่ว่าจะละเลยคนที่อยู่รอบข้าง คนที่อยู่ข้างหลังพี่น้อง คือมื้อนี้นี่มีเลี้ยงน้ำมีเลี้ยงลูกชิ้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะบ่ว่าจะเป็นช่วงเวลาต่างๆอ่าอีหล่าก็จะมีน้ำจิตน้ำใจต่อเอื้อยอ้ายน้องนุ่งพี่ๆทีมงานตลอดนะคะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นทีมงานคอนวอย ทีมงานอาจารย์นักดนตรี ทีมงานแดนเซอร์ หรือบางเทื่ออ่าพ่อโจก็พาแจกทั้งวงแบบนี้เลยพี่น้องพาแจกทั้งวงอ่าอาจจะเป็นเงิน YouTube ออกแน่อ่าหรือว่าไปทัวร์คอนเสิร์ตทางภาคกลาง เมื่อยเจอพายุเจอฝนเจอโน่นนั่นนี่ เพิ่นก็จะมีปลอบใจอ่าหรือว่ามีน้ำใจต่อกัน แจกทั้งวงอยู่เรื่อยๆค่ะพี่น้องเป็นน้ำจิตน้ำใจที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันต่อเพื่อนร่วมงานเนาะต่อเอื้อยอ้ายน้องนุ่งที่อยู่นำกันแล้วมื้อนี้ก็เลี้ยงน้ำเลี้ยงลูกชิ้นพี่น้องเสิร์ฟเองอีกต่างหากโอ้ยพี่น้องเอ้ยสะออนบ่เสิร์ฟเองอีกต่างหากเออเทน้ำลูกชิ้นเทน้ำลูกชิ้นใส่ถ้วยให้แต่ละคนแม่นบ่คะพี่น้อง เสิร์ฟด้วยตัวเองอีกต่างหากว่าซั่นโอ้ยสะออนหลายพี่น้องเอ้ยสะออนลูกสาวสะออนไปนำกัน นี่มาเบิ่งเพิ่นคอมเมนต์พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปต่างๆ ทีมงานก็ได้ถ่ายคลิปมื้อนี้ให้เฮาได้เบิ่งอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวหม่องใดที่มีอีหล่าอุ๋งอิ๋งหม่องหันกะมีความสุขแบบเต็มที่ว่าซั่นเนาะอีหล่าอุ๋งอิ๋งน่ารักที่สุดเพิ่นว่านะคะ น้องงามทั้งกายทั้งใจว่าซั่นเนาะนี่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาอ่าบ่มีแผ่วเพิ่นว่ามีแต่ปังไปหน้าว่าซั่นนั่นน่ารักเสมออีหลาเพิ่นว่าอีหลาน่ารักที่สุดจ้าว่าซั่นเนาะดูไปยิ้มไปข่อยเป็นบ้าบ่ฮื้อว่าซั่น <laughs> โอ้ยอย่าว่าจังซั่นดอกพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดว่าเจ้าของเป็นบ้าก็บ้าไปนำกันนี่ล่ะพวกเฮาแต่ว่าซั่นเนาะนี่ดูไปยิ้มไปเป็นบ้าบ่ฮื้อเพิ่นว่า <laughs> สุดยอดว่าซั่นสุดยอดอีหลาเพิ่นว่าเนาะนี่โอ้ยจะเป็นคักสุดยอดเป็นตาฮักหลายเพิ่นว่าอีหลาตาฮักเนาะเพิ่นว่าเนาะอ่าอีหลาน้อยน่ารักว่าซั่นอ่าน้องน่ารักจริงๆเพิ่นว่าสุดยอดอีหลาน้อยอีหลาน่ารักมากลูกเพิ่นว่าเนาะสุดยอดเลยค่ะลูกสาวนี่อีหลาเป็นตาฮักเพิ่นว่านะคะบอสน้อยน่ารักนะคะนานดีต่อใจเพิ่นว่านะคะพี่น้องคะคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวไปเบิ่งอีกอ่าในคลิปอื่นๆนำก็คือสาวน้ำยืนไปอ่านใต้คลิปของแต่ละคนนะคะว่าพี่น้องแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เรื่องนี้ว่าจังใดแน่ที่เห็นอีหลาอุ๋งอิ๋งเลี้ยงเอื้อยอ้ายน้องนุ่งในทีมงานเลี้ยงทั้งสองวงเนาะเนี่ยเห็นบ่เสียนนท์พิมพ์ว่าอุ๋งอิ๋งเลี้ยงน้ำเลี้ยงลูกชิ้นทั้งสองวงสุดยอดมากว่าซั่นเนาะนี่เพิ่นคอมเมนต์ว่าจังใดไปอ่านเบิ่งน่ารักที่สุดในโลกเลยลูกสาวอ้ออว่าซั่นลูกสาวแห่งชาติสม่ำเสมอต้นเสมอปลายจริงๆเลยรักที่สุดเลยเพิ่นว่านะคะบอสน้อยทำหน้าที่แทนพ่อโจได้ดีมากผู้นำคนต่อไปเพิ่นว่าเนาะอ่านี่ล่ะนะคะสุดยอดน้ำใจกว้างใหญ่ไพศาลยิ่งให้ยิ่งได้อีหล่าน่ารักมากเพิ่นว่าน้ำใจที่ใสบริสุทธิ์บอสน้อยลูกสาวผู้บริหารเจ้าของวงผู้รู้จักแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนตลอดเพิ่นว่านะคะอุ้ยพี่น้องใจช่างงามจังเลยเนาะอืมนี่เห็นบ่คอมเมนต์นะคะอีหลาเลี้ยงน้ำทั้งวงปังๆเลี้ยงน้ำและลูกชิ้นนะคะนี่ละตัวตนของนางเพิ่นว่าน้ำใจให้คนรอบข้างเสมอว่าซั่นเดินตามรอยพ่อโจจริงๆเพิ่นว่ามีต้นแบบที่ดีอีหลาก็เลยเจริญขึ้นเจริญขึ้นแบบนี้อ่าแบบแบบนี้ไงว่าซั่นเนาะ หลาน้อยน่ารักมากลูกเพิ่นว่า อืมพี่น้องค่ะสุดยอดลูกสาวแห่งชาติดังๆปังๆตลอดไปเด้อล่ะเพิ่นว่าเนาะ สุดยอดเห็นบรรยากาศแบบนี้เพิ่นว่าใกล้จะเปิดฤดูกาลติดตามเหมือนเดิมจ้าเพิ่นว่าน้องอุ๋งอิ๋งสุดยอดมากเฮงเฮงปังปังจ้าเพิ่นว่าน้ำใจบอสน้อยมหาศาลชื่นชมครับนะรักหมดใจจ้าลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพิ่นว่าหาเด็กแบบนี้ไม่มีอีกแล้วน้ำใจสุดยอดเพิ่นว่านะคะ คนดีของยายเจริญเจริญนะลูกว่าซั่นเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งคุณยายเลยนะคะรุ่นคุณยายเนาะ บอกว่าคนดีของยายว่าซั่นเจริญเจริญนะลูกเพิ่นว่าเนาะมีแต่ผู้ชื่นชมมีแต่ผู้อวยพรให้คือว่าพี่น้องเห็นแล้วก็ปลื้มใจไปนำกันเห็นแล้วก็ยิ้มเป้ยยิ้มเปื่อยคือว่าเนาะเบิ่งคลิปไปนำยิ้มไปนำพี่น้องบ่ยิ้มได้จังได้เนาะปลื้มใจในน้ำใจของอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้องมีต่อเพื่อนร่วมงานนะคะมีต่อคนรอบข้างบ่เคยถิ่มผู้ใดไว้ข้างหลังคือว่าเนาะเมื่อมั่งมีแบ่งปันพี่น้องยิ่งให้ยิ่งได้ตามนั้นเลยค่ะพี่น้องเห็นบ่อีหล่าอุ๋งอิ๋งแต่ละมื้อแต่ละเว้นมีแต่ผู้หยิบยื่นให้คือกันเพราะว่าอีหล่าได้มาอีหล่ากะให้ต่อคือกันแบ่งแบ่งเอื้อเฟื้อแบ่งแบ่งปันไปคือจังมื้อวานค่ะพี่น้องมื้อวานนี่ก็อู้จักไสต่อไสไกลปานใดก็มาหาอีหล่าอุ๋งอิ๋งฮอดบ้านฮอดเฮือนเนาะอยากพ้ออยากเห็นมาซื้อเสื้อนำได้มาจับได้มาบายได้มากอดได้มาถ่ายรูปนำจังซี่เนาะหยิบยื่นให้ผู้ละนิดละหน่อยพี่น้องน้ำจิตน้ำใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่หลั่งไหลมาหาอีหล่าอุ๋งอิ๋งอีหล่าอุ๋งอิ๋งกันนี่ล่ะคืนแบ่งปันไปแบบนี้เห็นบ่ขนาดคุณครูคุณครูพาลูกมามาเล่นนำอีหล่าก็ยังเอาตุ๊กตาให้นะคะพี่น้องคือ ให้ตามความเหมาะสมอ่าเอื้อเฟื้อแบ่งปันตามความเหมาะสมคือจังมือนี่พี่ๆทีมงานเนาะหรือว่าเอื้อยอ้ายน้องนุ่งอ่าเพื่อนร่วมงานแม่นบ่คะมื้อนี้ก็เลี้ยงน้ำเลี้ยงลูกชิ้นไปแบบนี้นะคะพี่น้องนี่ล่ะคือน้ำใจที่แสนงามหลายของอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้อง เป็นจังใดเห็นแล้วปลื้มไปนำกันยิ้มไปนำกันข่อยเป็นบ้าบ่ฮือว่าซั่น <laughs> ผู้ใดเว้าแบบนี้เอาบ้าไปนำกันนี่ละแต่ว่าซั่นพี่น้องคะขอบคุณได้หลายเด้อค่ะที่ติดตามซอยเบิ่งซอยแชร์คลิปวิดีโอเนาะกดไลค์กดแชร์อยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ